สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี หกหก นะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของพี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดีให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะ ให้กับเมื่อวานนะครับ แล้วนะครับเนาะ เพิ่งมีเวลาอัดคลิปนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับเนาะ ในช่องบ่าวสารคามให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกหกนะครับ วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิม ก็พาน้องนวลมาให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเนาะ ให้อาหารปลา มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ เปิดหูเปิดตานะครับเนาะ สนุกสนานกันไป ก็ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เด่นเป็นที่แนวทางนะครับเนาะ ให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญชนิดหนึ่ง ให้ต่อชีวิตเขานะครับเนาะ ต่อชีวิตสัตว์ ให้อาหารปลานะครับ ให้เขาอิ่มท้อง ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ เน้นที่แนวทางเหมือนเดิม ของรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบเอ็ด วันที่หนึ่งนะครับ พฤศจิกายนปีหกหกนะครับ ก็เดินดูผลงวดที่แล้วนะครับ ของพี่ชายใจดีนะครับ งวดที่แล้วเสียดายนะครับเนาะ ต่างคนก็ต่างผิดหวังกันตามๆกันนะครับ เกินความคาดหมายครับเนาะ โทรคุยกับแก แกก็บอก ไม่รู้ออกมาอย่างนี้ได้ยังไง ผิดตำรามากเลย แกก็บอก งวดที่แล้วแกให้บนนะครับ วิ่งบนศูนย์รองหนึ่งนะครับเนาะ วิ่งศูนย์รองหนึ่ง วิ่งบน จับคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกแปดสี่ เออ แปดหนึ่งนะครับ สี่คู่นะครับ เสียดายแทนนะครับเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกแปดหนึ่ง หนึ่งหก เขาเป็นสี่หกนะครับ เสียดาย ถ้าวิ่งบนเป็นสี่กับหนึ่งนะครับเนาะ เต็มเต็มแน่นอนนะครับเนาะ ดูจากวางตัวเลขพี่ชายใจดีนะครับ หนึ่งหก ของเขาเป็นสี่หกนะครับ เสียดายแทนนะครับเนาะ ล่างก็เหมือนกันนะครับเนาะ ล่างก็เหมือนกันเลย ล่างวิ่งห้ารองเจ็ด จับคู่ก็ศูนย์ห้า แกชอบมากครับ แกบอกว่าศูนย์ห้าชอบมาก ศูนย์ห้ากับแปดห้านะครับ ชอบมากเลย สองเจ็ด สามเจ็ดก็ชอบลองลงไปนะครับ ผลเขาออกมาก็สี่สี่นะครับเนาะ เกินความคาดหมายต่างคนต่างหงายหลังนะครับเนาะ แกก็บอกโดนครับ งวดที่แล้วแกก็โดน แกบอกงวดนี้เอาคืนนะครับ งวดนี้แกบอกส่งไลน์มาแล้วเอาคืน เที่ยวนี้แกเน้นๆให้เลยนะครับ เที่ยวนี้ บนล่างสี่คู่เน้นๆนะครับเที่ยวนี้ แกบอกแต่ก่อน บนสี่ล่างสี่นะครับเนาะที่ผ่านมา เที่ยวนี้แกมัดรวมเลยนะครับสี่คู่ ทั้งบนทั้งล่างรวมกันไปเลย ถ้าเทียบแล้วก็คล้ายๆมัดรวมไปเลยนะครับเนาะ ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ พี่ชายใจดีแกว่างวดนี้เอาคืนนะครับแกบอกงวดที่แล้วเสียหลักมากเลย แทบทุกคนนะครับเนาะงวดที่แล้วเสียหลักบ่าวตะนามก็เสียหลักเสียหลักหลายงวดนะครับเนาะเสียหลัก เสียหลักหลายงวดแล้ว เกินความคาดหมายนะครับเนาะ ส่วนใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับงวดที่แล้วเก่งมากๆนะครับเนาะเก่งมาก แนวทางตัวเลขนะครับ งวดนี้แกให้มาแล้วนะครับบนล่างนะครับรวมกันไปเลยนะครับสี่คู่เน้นๆนะครับเที่ยวนี้ บนล่าง ก็สะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ บนล่างวิ่งสามวิ่งเจ็ดนะครับ วิ่งสามวิ่งเจ็ด สวยเลยนะครับเนาะ วิ่งสามวิ่งเจ็ด จับคู่นะครับมีสี่คู่เท่านั้นนะครับบนล่างรวมกันไปเลย สี่คู่ ถ้าสามมานะครับก็สามเก้าสามแปดนะครับ สามเก้าสามแปด แล้วก็ศูนย์เจ็ด หกเก้านะครับ ศูนย์เจ็ดหกเก้า สี่คู่นะครับสี่คู่เน้นๆในเที่ยวนี้ สี่คู่นี้นะครับก็เน้นไปที่สามเก้าสามแปด ศูนย์เจ็ดนะครับ สามเก้าสามแปดศูนย์เจ็ด เน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ พี่ชายใจดีงวดนี้ว่ามั่นใจมากเอาคืนแน่นอนหลังจากโดนมานะครับเนาะ แกบอก เจ็บเลยงวดที่แล้วแกบอกเจ็บ วันนี้เอาคืนนะครับเอาคืนต่างคนต่างไม้มั่นปันมือนะครับเนาะต่างคนต่างพกความแค้นมานะครับเนาะ <laughs> ไม่ว่าใครนะครับเนาะพกความแค้นมาหมดทุกคนเลย เอาคืนให้ได้นะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวนะครับก็มีให้ลุ้นสามชุดนะครับเที่ยวนี้ มีห้าสามเก้า ห้าสามแปด ห้าศูนย์เจ็ดนะครับสามชุด ก็ห้าสามเก้าห้าสามแปด ห้าศูนย์เจ็ด สามชุดนะครับ สามชุดนี้ สามคนนี้จัดได้เลยนะครับเนาะดูจากวางตัวเลขพี่ชายใจดีมั่นใจหลักร้อยเป็นเลขห้านะครับเนาะ เป็นเลขคี่นะครับเที่ยวนี้แกมั่นใจ ห้าตัวเดียวเลย ห้าสามเก้าห้าสามแปดแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ด สามชุดนะครับ เต็มเต็มเลย ครบถ้วนนะครับครบถ้วนแนวทางพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ลอตเตอรี่น่าจะลงแผงนะครับเนาะวันสองวันน่าจะมีลงแผงแล้ว ใครชอบเหมือนพี่ชายใจดีจัดได้เลยนะครับจัดได้เลย โดยส่วนตัวบ่าวสารคามชอบนะครับเพราะมีชนกับบ่าวสารคามตัวหนึ่งนะครับเนาะคู่หนึ่ง คือศูนย์เจ็ดนะครับ ตรงกับบ่าวสารคามคู่หนึ่งเพียงแต่ว่าบ่าวสารคามไม่ได้เน้นให้นะครับเนาะคู่ศูนย์เจ็ด บ่าวสารคามเน้นศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ ทางบ่าวสารคาม แล้วก็เน้นเม็ดสองเม็ดหนักๆนะครับคือศูนย์สามกับศูนย์ห้านะครับของบ่าวสารคาม เน้นหนักๆเลยศูนย์เจ็ดบ่าวสารคามไม่ได้เน้นนะครับเนาะ แต่พี่ชายใจดีเน้น ขีดเส้นใต้ให้แดงๆเลย ไม่เป็นไรครับไม่เน้นไม่เป็นไรผมซื้อหมดทุกตัวแล้วของผมนะครับเนาะ ถึงออกขอให้ออกมาให้ดูก็พอ ศูนย์เจ็ดก็กำไรเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับของผม ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกหกนะครับ วันนี้หลายคนก็หมายมั่นปั้นมือนะครับวันนี้หมายมั่นปั้นมือกันทุกคนเลยจะเอาคืนให้ได้ ต่างคนต่างฝากความแค้นไว้นะครับเนาะ <laughs> ต่างคนต่างแค้นหวยออกมาได้นะครับเนาะสี่สี่หกล่างสี่สี่ สี่เยอะมากเลยสี่สี่ตัวเลย ดีไม่ออกสี่สี่สี่นะครับเนาะ แน่นอนมากเลย ใครถูกดีใจด้วยนะครับใครถูกงวดที่แล้วเก่งมากๆบ่าวสารคามงวดที่แล้วห่างไกลความเจริญมากนะครับเนาะ ห่างไกลมาก งวดนี้หมายมั่นปั้นมือเอาคืนให้ได้นะครับเนาะ ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่เคยถูกหวยวันนี้ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะขอให้ได้คืนกันทุกคนนะครับเนาะใกล้ปีใหม่แล้วเดี๋ยวมีตังเที่ยวปีใหม่นะครับเนาะ รับโบนัสนะครับเนาะรับโบนัสก้อนโตก่อน ปีใหม่นะครับเนาะ สำหรับคนทำงาน เรารับโบนัสก้อนโตก่อนค่อยรับโบนัสของบริษัทนะครับเนาะ เอาคืนให้ได้นะครับเนาะเอาใจช่วยทุกคน บ่าวสารคามก็เหมือนกันนะครับเนาะต้องเอาคืนให้ได้ เดี๋ยวบ่าวสารคามชุดหลักร้อยบ่าวสารคามลงให้นะครับเนาะมีเวลาไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะครับเนาะเดี๋ยวหาเวลาลงให้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ